มื้อนี้น้องธิดาลาวมาถ่ายโปสเตอร์นะคะ โดยชุดสีน้ำเงินค่ะ นี่คือการถ่ายโปสเตอร์ของน้องธิดาลาวใหม่ค่ะโดยชุดสีน้ำเงินค่ะ พอเพิ่นครูเพิ่นมาถ่ายให้ ใส่ชุดสีน้ำเงินพี่น้องเอ้ยว่าแต่สิ ชุดหลวมเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ชุดกำลังคับค่ะ เพิ่นกำลังกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง ตอนนี้ธิดาลาวกำลังกินข้าวแซ่บ ชุดคับแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ชุดคับแล้ว ยันตั้งแต่ได้ไปอั่น แกะออกแล้วค่ะบัดทีนี้ <laughs> ชุดคับแล้วสิได้แกะชุดอยู่ค่ะบัดนี้ มีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็นหยังเนาะ <laughs> มีเนื้อมีหนังแล้วค่ะบัดนี้ พ่อก็กำลังถ่ายให้เพิ่นกำลังโพสท่านั่นท่านี้เพื่อสิเลือกเอาภาพงามๆนะคะ ไปเป็นโปสเตอร์ติดยามสิเอาขึ้นป้ายหั้นป้ายนี้ค่ะบัดทีนี้ หลากหลายชุดค่ะ นี่ก็เป็นชุดที่แม่จอยส่งมาให้ค่ะนี่ ชุดนี้ก็งามคักเด้ค่ะนี่ แม่จอยเป็นผู้สั่งตัดให้ค่ะ แล้วก็สิมีชุดของบ้านเรือนโฮม อีกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่ถ่ายไปเรื่อยๆจนครบ กับชุดของแม่อิหยังน้อจากสะหวันนะเขตค่ะก็สิมีอีกก็สิได้ถ่ายอีกค่ะ งามค่ะแต่ละชุดมีแต่ชุดงามๆ ที่ความฮักความห่วงใยจากพ่อจากแม่ทุกผู้ทุกคนที่ส่งมาให้ค่ะ ตัดให้อีหล่าน้อย โอ้ยจะแม่นเป็นบุญเป็นคุณหลายค่ะเป็นบุญวาสนาของอีหล่าน้อยหลายที่มีพ่อมีแม่ฮัก ส่งชุดส่งหยังมาให้อาหารการกินเทิงข้าวต้มขนมโอ้ยบุญวาสนาน้องธิดาลาวล่ะค่ะ ที่มีความฮักความแพงความห่วงใยจากพ่อจากแม่ ที่คอยส่งมาให้นะคะเป็นบุญเป็นคุณหลายเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆยายอรุณนี่ก็ดีใจนำลูกนำหลานค่ะขอบคุณแทนน้องธิดาลาวหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เห็นพ่อเห็นแม่เฮาส่งมาให้ลูกให้หลานยายแฮ่งดีใจหลายค่ะ เป็นแม่นขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะที่ฮักที่เมตตาน้องธิดาลาว ขอบคุณหลายๆ แต่ละชุดค่ะ ใส่แล้วเป็นตาฮัก แต่ว่าที่แรกๆมานี่ชุดนี้หลวมค่ะแต่บัดทีนี้คับแล้วค่ะ คับแล้วบอกยายแล้วว่า สิได้ให้ยายเอาให้ไปให้ยายอุบลเอาออกให้ค่ะ ก็สิได้เอาออกแล้วค่ะบัดนี้เพราะว่าคับ <laughs> ที่แรกรองเท้าก็หลวมเด้อค่ะรองเท้า อันรองเท้าเป็นรองเท้าบูทนะคะก็หลวมเด้อค่ะ บัดนี้เอาไปเอามาสิพอดีค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นไปนำเนาะก็อ้วนขึ้นไปนำสูงไปนำนะคะ ก็สิพอดีรองเท้าก็ได้ แสงก็ใกล้สิหมดแล้วค่ะ แสงก็หมดเร็วเร็วเดะแต่คันกลางวันหลายก็ถ่ายบ่งามอีกค่ะต้องฟ้าวนำแสง ฟ้าวนำแสงค่ะพี่น้อง บัดนี้แสงก็หมดเร็วเร็ว แม่เจี๊ยบก็คอยเป็นพี่เลี้ยงให้น้องธิดาลาวค่ะ นี่ล่ะค่ะความฮักความแพงบ่ว่าสิเป็น ในบ้านฮักศรีวิไลทุกผู้ทุกคนเนี่ยค่ะก็ฮักน้องธิดาลาวกันทั้งนั้นเลย แม้ตั้งแต่พ่อแม่ตายายอ้ายมังกร พ่อเคศิษย์พี่พ่อเคศิษย์พี่แม่เจี๊ยบพู้นเดะเพิ่นเอิ้นซุมื้อนี้ เอิ้นแม่เจี๊ยบนั่นล่ะแม่เจี๊ยบก็ฮักก็เมตตาอีหล่านำคือกัน ตลอดทั้ง พี่น้องลุงท่านนี่ล่ะพี่น้องไทยลาวพี่น้องไทยอีสานหรือสอบเบิ่งอีสานจั่งซี้นะคะ ยายเพชร มีแต่ผู้ฮักผู้แพงพ่อแดงมื้อนี้ค่ะ ฮักแพงให้ความดูแลเมตตานำกันทุกคน ตลอดทั้งพี่ทั้งน้องเฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะที่มีความฮักความแพงกับน้องธิดาลาว ยายอรุณเนี่ยมีแต่มีแต่ขอบคุณเท่านั้นเด้อค่ะมีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ฮักที่ห่วงใยที่ฮักแพง ลูกหลานนะคะเนาะ เป็นบุญหลายค่ะที่พี่น้องเฮาฮักแพงลูกหลานนำกัน มีความฮักความห่วงใยนำ ยายก็ได้แต่ขอบคุณนี่ล่ะค่ะบ่มีหยังหลายแล้ว ยิ่งมื้อนี้อาการดีขึ้นค่ะ ก็เลยมีกระจิตกระใจมาถ่ายรูปมาหยังนำ คันอย่างมื้อวานมื้อก่อนนี่โอ้ยบ่เอาหยังแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย บ่อยากถ่ายรูปบ่อยากเฮ็ดหยังบ่ลงคลิปลงหยังเลยล่ะค่ะลุกบ่ได้พี่น้อง <laughs> ลุกบ่ได้ไปบ่ได้นะคะ แต่มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็เลยมีกระจิตกระใจมานะคะ <laughs> อ้าวพี่น้องเฮาก็ได้นี่ล่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ
ลองถ่ายเสร็จเราดีเลยลูกถ่ายอะไรก็ได้ อันนี้พี่ฝ้ายค่ะ นี่แหละพี่ฝ้ายผู้พายายไปหาหมอกับอันแม่เพชรเพิ่นนะคะ <laughs> น้องฝ้ายนี่แหละกับ ยายเพชรพุ่มยายไปหาหมอ
อันนี้เอาด้านหลังเอาด้านหลังมา
อ่า
เรียงมาแบบนี้
อืม อืมเพิ่น จอยเอ้ย <laughs> จอยหน่อยเอ้ยจอยน้อย <laughs> คนจอยค่ะ ถ้ากันว่าจอยกับน้ำหนักขึ้นอยู่ค่ะพาไปสั่งน้ำหนักน้ำหนักขึ้นแล้ว อืม น้ำหนักมันก็ขึ้นแน่นิดหน่อยแล้วค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะใส่ชุดนี้อ่ะสวยไหมคะ
รู้สึกว่าเจ็บหูมากเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
อันนี้มันหนีบแห้งหมด
<laughs> ต่างหูหนีบคนค่ะ
แต่มันสวยมากเลย
ต่างหูหนีบคนค่ะ
เอ้าเมื่อนี้รู้สิเอ้าลูกกินนี่ยังต่อไปเนี่ยอ๋อขนม
ว้ายมาลักกินขนมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
เอ้ยหนูขอแล้ว
ขอไผ
เมื่อคืนนี้หนูขอแล้วขอเมื่อคืนนี้
ขอผู้ใดค่ะ
ขอพวกคุณไม่ต้องค่ะ
เอ้ยไปร้อยกินขนมเสย
ขนมรสกุ้งที่หนูกินเมื่อคืนนี้นะ
ร้อยกินขนมเสยเลยมื้อนี้ ขนาดว่าจะกินเด้อมื้อนี้ล่ะ ร้อยมีการร้อยหนีมาสะพาน ร้อยหนีมาสะพานแล้วก็ ถ่ายอีกไหมนี่หรือจบแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บ
เอางั้นหันหน้ามาให้ดูท่าสวยๆหน่อยสิคนสวยนี่ เพื่อนเลิศบ่ค่ะหลานสาวพี่น้องเขาเลิศบ่ลูกสาวหล่า แม่จอยชุดนี้อีหล่าใส่แล้วสวยบ่แม่จอยเบิ่งแหน่เด้อแม่จอยเด้อเพื่อนเพิ่นว่าอีหยังก็ล่ะเจ็บเจ็บหูมันหนีบเต
เจ็บหูมันหนี
อ่าแต่ว่าแต่ว่ามันยังงามแม่นบ่
โอ้นั่นเด้
มันงาม
เรานี่ภรรยาของพ่อเด็ก
เอ้ยจะไปหาว่าไปทัวเด้อพอแดงสิก่อนเนาะหัวเด้
หน้าเราเนาะ
<laughs> จะไปไหนอะ รองเท้าไม่ใส่เลย ที่พี่เบาหลินไปซื้อในถางฉากหนังเล่นเลยเบากันมวนไปซื้อดอกโลก แมนจ้า ป้าทรงผมก็งาม
อยากเล่นน้ำจังเลย
คนนี้ค่ะพี่น้องบัดบัดไฟยังแกงแต่วันยังแกงสีแยงว่าเบิ่งกันลูกหล่ะ คนน่ะเอ้ยหลานหลานสาวยายรุ่นงามบ่ค่ะ ลูกสาวพี่น้องงามบ่อีพ่ออีแม่ ลูกสาวหลาหมู่เจ้างามบ่ แม่จอย ลูกสาวหลาใส่ชุดนี้สวยบ่ขอบคุณแม่จอยนะลูกชุดสวยๆ
ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่จอยนะคะ แม่จอยบอกบอกว่าทุ่มสุดตัวเลย
เหรอ
เพื่อนน้องธิดาละค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกสามชุดนะคะ ที่แม่จอยจะตัดให้นะคะ
ติ
ก็ขอขอบคุณแม่จอยมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องธิดาลาวที่รักและเอ็นดูขอบคุณค่ะ
โอ้ยจ้า ขอบคุณแม่จอยหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ฮักและแพงอีหลาอีหลาขอบคุณอีแม่จอยแล้วอีแม่จอยเอ้ยลูกสาวเจ้า <laughs> เอ้า
ห่วยเกือบไปนี่ไหม
ย่างดีๆนะแม่ล่ะลูก <laughs> พุ่นใส่กะจะย่างไปเรามีหลุมผีย่างมาพี่
เกือบมันพาลง คือผสมราคาแพงเลย
หมองมันบ่มีหลุม อ่ะพวกคักเถอะดอกนาง
บ่เห็นใจกันเลย
อืม
เกือบอันนี้บ่เห็นใจกัน
อ่าให้ย่างล้มกระดอกกระแดกแม่นบ่
กันแม่นแม่นค่ะ
อื มคักแต่เนาะลูกเอ้ย
เกือบมันบ่เห็นใจกัน
เกือบเกือบมันบ่อนอำนวยกันเลยติบ่บ่เห็นใจกันแม่นบ่ลูก
เห็นใจกัน แม่นค่ะเกือบบ่เห็นใจกัน
อืมเกือบบ่เห็นใจกันค่ะพี่น้องเห็นไหม
อยากกินน้ำแดง
น้ำแดงต้องไปศาลากลางหมดแหล้วเขามียังมีร้านขายอยู่ศาลากลางศรีสะเกษบ่เนี่ย
อุ้ยห้างหนก
ใส่โอ้นี่อ๋อ
นี่ค่ะ ดูได้ไหม
ไม่เอาหรอกลูกเขาเข้ารังแล้วอย่าไปกวนเขาเลยนนอีกรัง ให้เขาเข้ารังแล้วเขาเข้านอนบ้านเขาแล้ว อย่าไปกวนเขาเลย ให้เขาได้พักผ่อนกัน เอ้า
จริงเหรอ
หันมายิ้มใส่กล้องให้แหน่บัดที่นี่งามๆจักอุ้ย <laughs> เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า
สวัสดี
มื้อแลงเบิ่งไลฟ์ต่อเนาะบอกพี่น้องเขาแหน่เขาไปติดตามในไลฟ์กันมื้อแลงเบิ่งไลฟ์แหน่
ค่ะฝากพ่อแม่ไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะถ้ายัง
มื้อแลงไลฟ์สดนำนี่
ไม่แรงก็ไหลบอกค่ะ
แม่นจ้า
ไม่แรงไหลสดด้วยค่ะ
เอาบอกพ่อแม่เฮาไปเบิ่งในไลฟ์สดติล่ะลูก
ไม่แรงไหลสดด้วยค่ะ เตรียมตัวเต็งตาต้องโตตั้งตารอคอยไปเบิ่งในไหลสดเลยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย